สวัสดีครับ ผม Pungpond gamer kung Tv นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ ผมจะมาเล่น map กระโดดนะครับ ที่ผมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับไปเล่นกันเลยนะครับ ดูดิครับว่าผมจะเล่นผ่านเปล่าครับ อาจจะใช้เวลานานนิดหน่อยนะครับ โอ้โหปิวเลย ทำไมตัวผมชอบปิวจัง เฮ้ยเพื่อนสวัสดี ขอโทษนะครับที่ผมยังไม่ใส่ skin นะครับ กระโดดไป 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 บอกแล้วผมเป็นเซียนเนี่ย ผมไม่เซียน ไม่เซียนหรอกอันเนี้ย ผมไม่เซียน พูดจริง ผมไม่เซียนพูดจริง เนี่ยผมพูดจริง อันนี้ฟุก อันนี้ฟุก ฟุก ฟุก เนี่ยฟุก เดี๋ยวผมก็ตายแล้วแป๊บเดียวเอง เนี่ยอันเนี้ยผมตายแน่ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวผมก็ตายแล้ว นี่60กว่าด่าน เนี่ยแป๊บเดียว แป๊บเดียวผมก็ตายแล้ว โอ้ไม่ต้องห่วง แป๊บเดียวก็ตาย เอ้ยเมื่อไหร่จะตายวะ อันนี้ผมจะเล่นแบบถ้าผมหัวร้อนผมไม่พูดเลย ใช้สมาธินะครับ อันนี้กูตายแน่ เดินแบบช้าๆ เดินแบบช้าๆอาชี จืบจืบจืบเดินแบบช้าๆ เดินแบบช้าๆอืดเกือบไปแล้ว เดินแบบช้าๆ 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 สุ่มเอา นี่ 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 เอา ได้ไงวะ ฟุก ฟุก ผมว่าฟุก นั่นนั่นเกือบตาย นั่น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  อันนี้ตายแน่เลยกู ที่จริงผมไม่อยากให้ตัว พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับท่านผู้ชมตายไปได้หนึ่งตัว ท่านผู้ชมนับเอาไว้นะครับว่าได้เท่าไหร่ ผมตายกี่รอบนะครับ นับเอาไว้ครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าผมตายกี่รอบนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครมาดูนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ากด Subscribe แล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการเตือนด้วยนะครับ นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เอาไปเลย เฮ้ยแหลกคือ เอ้ยอันนี้แหลก ตายเองเลย โอ้ย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ ผมเกลียดด่านนี้มากเลยให้มันไปให้กระโดดแบบเนี้ย โอ้ยเกลียดมากเลย แมปกระโดดผมเกลียดมากเลย ผมชอบแบบสร้างนะครับถ้า EP 2มาผมจะเล่นเป็นแบบสร้างแล้วกัน ไปเลย จึ๊บ จึ๊บ โอเค ต่อไป อย่าลืมนับนั่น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 แบบตายสอง โอ้ยท่านผู้ชมนับไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ จึ๊บ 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 ผมไปดูมาสเตอร์มานะครับที่เขาบอกให้เอากล้องนะครับ มาพาดไว้ตรงนี้ครับนี่ถ้ามันไม่ทะลุนะครับ อย่าลืมไปใช้เทคนิคนี้กันนะครับเราจะไม่ตกครับ นี่เอากล้องพาดดีครับพาดสีฟ้านะถ้าสีฟ้าแอะเป็นแบบนี้ แล้วก็ไป นี่ถ้าตรงนี้ทะลุนะครับถ้าผ้าสีเขียว ทะลุนะครับ ถ้าเราผ้าสีเหลืองไม่ทะลุนะครับ แล้วก็ไปสีแดงนะครับ นั่นไงไปเพื่อนไปสีแดงแล้ว เฮ้ยเพื่อนลองนึกดู สีแดงผ่านสีแดงผ่านเชื่อผมเอา เอ้ย เอ้ยเพื่อนไปได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเยดู เพื่อนโหดลืมใช้เทคนิคนั้นกันนะครับ ถ้าคุณตายครับอย่ามาโทษผมนะคะว่าผมไม่เตือนนะครับนั่นไง พูด ชิปหาย ชิปหายชิป หายชิป โอ้ยตั้งใจเล่นเฮ้ยเกือบเกือบเกือบนั่นไงกระโดดพลาดอีกแล้ว เอ้ย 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 จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วผ่านแล้ว กระโดด กระโดด โดด กระโดด โดดอีกรอบนึงโอ้ยเกือบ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 เอ้ยกระโดด กระโดด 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 โอ้ยกระโดดเอื้อยังไม่ทันกระโดดเลย ยังไม่ทันกระโดดเลย จุ๊บเพื่อ ไอ้เอ้ย กระโดดข้ามมันกระโดดข้ามกระโดดข้าม กระโดดข้าม กระโดดข้ามเอ้ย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 กระโดดข้ามเกือบเกือบกระโดด กระโดดกระโดด กระโดดได้ อันนี้ผมไม่หลงกลหรอกไอ้กระโดดข้าม เอื้อยังไม่ทันบูยังไม่ทันเอ้ย อันนี้มันเป็นบล็อกลงหนนะครับ หลอกตาก็ไม่ได้หรอกเว้ย หลอกตาใช้ไม่ได้หรอก สีแดงๆรู้อันตราย คือยังไม่ทันกระโดดเลยอ้ายอันตราย หัวร้อนและหัวร้อนหัวร้อนเกมมิ่ง เอ้ย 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 ผมไม่มีรูปอื่นผมเลยใช้รูป Five Nights at Freddy's ไว้ก่อนนะครับถ้าใครอยากทำรูปให้ผมนะครับ มาส่งได้นะครับ ใต้ลิงก์ใต้ ที่คอมเมนต์เลยนะครับผมยังไม่มีรูปเลยครับ ส่งรูปให้ผมด้วยนะครับ ผมจะเอาไปแปะ ผมจะเอาไป ทำเป็นหน้า ปก ช่องผมนะครับ โปรดส่งมาด้วยนะครับผมเพราะผมไม่มีรูปนะครับ ถ้าใครมีคอมก็ทำให้ด้วยนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่ารูปทำไงนะครับ ตอนนี้มีคนมาแล้วผมต้องเงียบๆตอนนี้ผมต้องเงียบๆนะครับ ตอนนี้ผมต้องเงียบๆเอาไว้มีคนมา เซฟพอยัง โดดหนึ่ง โดดสอง โดดสาม โดดสี่ โดดห้า โดดหก โดดเจ็ด โดดแปด โดดเก้า นี่ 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 อย่าลืมนับด้วยครับผมตายกี่รอบ โอ้ทำไมมีแต่ไอเนี่ย อันนี้กระโดด กระโดด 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 กระโดดกระโดด ใหญ่ กระโดดไปเรื่อยถ้าผ่าน โอเคไปเรื่อย ไปเรื่อยมันนานเลย โอ้ยหัวร้อน เพิ่งมาด่านที่28เอง ทำไมมันช้าจังเว้ยแหลก โดด กระโดด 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 รู้สึก2อันแต่ว่าน่าจะเป็นอันแดงอันแดงเอากล้องพาด กล้องพาด สงสัยน่าจะวิ่งตรงไปเลยนี่ผมเดาเอา ไว้นั่นไงไม่น่าเลยกู ไม่น่าโอ้ย เริ่มมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วหัวร้อนมาแล้ว เอ้ยเกือบ จุด จุดตก ด่านง่ายๆแค่นี้ยังกระโดดตกเลย ด่านง่ายๆแค่นี้ยังตกเลยอ่ะ เดี๋ยวกูจะทำให้ดู ด่านง่ายๆแค่นี้ยังตกเลย เย่ได้ด้วย ได้ด้วย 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 ได้อยู่เอ้ยกูยังไม่ได้เหยียบอะไรเลย โกงเปล่าวะ ใครมาโปแถวนี้เนี่ย เอ้ย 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 รีบ รีบ ไป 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 ไม่น่าเลย อีกแล้วอ่ะอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ทุกรอบเลยเอ้ย ไอ้นี่อยากฆ่าแม่ง กระจืดกระโดดกระโดดเอ้ยทำไมพลาดตรงนี้ตลอดเลย โอ้ยโถย โอ้ กดดูโอ้ย กดเลย โอ้ย มันจะปาทายปฏิเทเทนะปาทายโปรดส่งรูปให้ผมด้วย ไม่มีหน้าปกเลยใครก็ได้มีแอปให้หน่อย สร้างรูปให้หน่อย สร้างรูปให้ด้วยครับท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ เริ่มนานแล้วอัดคลิปวิดีโอเริ่มนานแล้ว ทำแบบนี้เจ้ยโอ้ยมันเอาอะเอาเรื่อง อยากเอาเรื่อง อยากเอาเรื่องอยากเอาเรื่อง อยากเอาเรื่องอยากเอาเรื่องอยากเอาเรื่อง อยากเอาเรื่อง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  เอ๊ะหลอกกูไม่ได้หรอกใสขนาดนี้ โอ้ยไม่เหมือนสีฟ้าเลยดู เจ้า ชิบหายแล้ว อ๋อสีเหลืองสีเหลือง เอ้หน้าผมว่าน่าจะเดินตรงไปนะ นั่นไงเดินตรงไป เดินตรงไป เลย มึงรอกูไม่ได้หรอกสีคุ้นๆหน้าคุ้นตาคุ้นหน้าคุ้นตาเอาสมน้ำหน้าสมน้ำหน้านั่นนั่นนั่นเอื้อกำตามสนอง กำตามสนอง ไอชิบหายเอ้ยไอชิบหายชิบหายชิบหายเพื่อ อ้ายไม่น่าเลยกู กระโดดจีตะปู จีตะปูเพื่ออี แบบนี้กูวิ่งไปเลยดีไหมหัวร้อนแล้ว ตอนนี้เดือดแล้วเดือดแล้วตอนนี้เดือดแล้วตอนนี้เดือดแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้เดือดแล้ว มันเดือด มันเดือดไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วต่อกัน EP 2ไหมดีป่ะท่านผู้ชมดีป่ะต่อกัน EP 2ไหม ต่อกัน EP 2ต่อกัน EP 2โอเค โอเค โอ้ย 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 จบด่านนี้จะจบคลิปแล้วจบด่านนี้จะจบคลิปแล้วจบด่านนี้ก็จบคลิปแล้วก็ต้องจัดขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ ที่จริงไม่อยากให้จบตอนนี้หรอกแต่เวลาไม่พอ